สุดท้ายวันนี้ก็คือนะครับ คุณนายกมลวรรณเบญจานะครับเพิ่นก็ได้นำ เงินสนับสนุนอย่าง400 บาทเพื่อทำลาบนะครับ
อันนี้มาโฮมกัน
เจ้า
ทำมาครับ อ๋อเนี่ยมาจากบ้านเนาะ
เจ้า
สุดท้ายวันนี้ก็คือนะครับ คุณนายกมลวรรณเบญจานะครับเพิ่นก็ได้นำ เงินสนับสนุนอย่าง400 บาทเพื่อทำลาบนะครับ
อันนี้มาโฮมกัน
เจ้า
ทำมาครับ อ๋อเนี่ยมาจากบ้านเนาะ
ที่น้องกายนะครับร้านแว่นตาและกิจการย่อยนะครับเพื่อจะได้นำมาตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะไม่ต้องที่นี้นะครับการ
ได้ละข้ามข้ามข้ามเลยครับ ได้ละข้ามเลย ครับก็เรียนถามท่านกำนันนะครับ การทำรถเข็นปันสุขขึ้นมาครั้งนี้ทำเพื่ออะไรครับ
ก็นะครับการทำรถเข็นปันสุขนะครับ ก็ มันเป็นความคิดนะครับที่เริ่มของ คุยกันตั้งแต่คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ได้จะทำกันรถเข็นปันสุขนี้มาตั้งแต่ โควิดครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็ ทำเรื่อยๆมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ การทำรถเข็นปันสุขเราก็เน้นนะครับเน้นทำให้พี่น้องประชาชน ที่ ว่างจากงานนะครับไม่มีการงานทำนะครับในส่วนของ ไม่มีเงินนะครับเราก็แบ่งปันความสุขในรถเข็นปันสุขเพื่อให้ทุกคนได้มาอิ่มนะครับได้มาซื้อได้มาอิ่ม <laughs> ได้มากินเพื่อจะมีแรงไปทำงานต่อไปนะฮะ
ขอเรียนถามอีกข้อหนึ่งครับ ทำรถเข็นปันสุขแก่ชาวบ้านนี้ได้อะไรแล้วก็ ทุนที่มาทำนี้มาจากไหนนะครับแล้วก็ ชาวบ้านคิดอย่างไรบ้างครับกับ การทำครั้งนี้ครับ
ครับก็ไอ้รถเข็นปันสุขนะครับก็ถือว่าเราได้ร่วมกับพี่น้องประชาชนและก็คณะกรรมการหมู่บ้าน ได้ริเริ่มทำขึ้นมานะครับเพื่อ เล็งเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนที่ในช่วงโควิดระบาด เราได้ดูแลในเรื่องการแจกข้าวสารอาหารแห้ง แจกในจำนวนของที่นำมาแจกในรถเข็นปันสุขเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้กิน ได้อิ่มและนำ กลับไปสู่ครอบครัวอีก เพื่อจะให้มีแรงในการทำงานในวันรุ่งขึ้นต่อไปนะครับอันนี้คือในการที่เรา ทำรถเข็นปันสุขขึ้นมานี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนอย่างนี้แหละนะครับในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ในส่วนของ เงินที่ได้มาจาก ทำในรถเข็นปันสุขนะครับเราก็ใช้ในส่วนของ เงินของหมู่บ้านนะครับของคณะกรรมการหมู่บ้านที่เราได้มีเงินให้หมู่บ้านเรามาเป็นเงินตั้งต้น ประมาณ 10,000 บาท จากนั้นเราก็มีการประชาสัมพันธ์เสียงตามสายของหมู่บ้านนะครับและให้พี่น้องประชาชนได้ มีการแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกันในรถเข็นปันสุข บางคนก็มีเงินมา ให้บางคนก็มีของเช่นจำพวกไข่มาม่า ข้าวสาร เหล่านี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นข้าวกล่องบางทีที่เอามาเพิ่มในรถเข็นปันสุขเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้กินได้ ใช้กันทุกวันนี้นะครับ ของผมขอเริ่มนะครั้งเนี้ย เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคมผ่านมาจนถึงวันนี้วันที่ 1 รวมระยะเวลาก็ 16 วันที่เราได้ ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านกรรมการชุมชนแล้วก็อสมได้จัดทำรถเข็นปันสุขตัวนี้ขึ้นมานะครับ เสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ เราได้ทำให้กับพี่น้องประชาชนได้ กินนะครับได้ นำของเราเนี้ยไปใช้ในครอบครัวนะครับแล้วให้เติมความสุขให้กับพี่น้องประชาชนได้ทุกๆวันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับในการทำรถเข็นปันสุขของหมู่ที่ 6 บ้านท่ากระดาษริมเหมืองนะครับจำนวนผู้ที่ร่วม แบ่งปันน้ำใจณเวลานี้นะครับมีทั้งหมด 248 รายที่ร่วมมาตั้งแต่วันที่
ต่อวันนะครับ
17 จนถึงวันที่ 1 จำนวน 248 ราย ที่เขาได้ เอาไข่เอามาม่าเอาน้ำมันเอาข้าวสารเอาผักผลไม้เอาข้าวกล่อง ได้มาแบ่งปันในรถเข็นปันสุขเนี่ยครับจำนวนก็ 16 วันแล้วก็ประมาณ 248 รายนะครับที่ได้เข้ามาร่วมรถเข็นปันสุขที่นี่นะครับ
ในแต่ละวันนี่มี จำนวนผู้คนเข้าประมาณ
ก็ไม่ต่ำกว่า 200 ครับ
มีอาหาร
มีอาหารแจกทุกวัน มีไข่ มีมาม่า มีข้าวสาร มีน้ำมัน มีขนมขบเคี้ยวให้เด็กๆทุกวันนะครับ แจกทุกๆวันเลย ตั้งแต่เวลา5 โมงครึ่งจนถึง6 โมงครึ่ง รวมระยะเวลาก็1 ชั่วโมงต่อวัน
คนที่อาศัยอยู่ในตำบลฟ้าห้าม
ครับคนที่อาศัยอยู่ในตำบลฟ้าห้ามแล้วก็แรงงาน ที่คนใช้แรงงานนะครับ
ละแวกใกล้เคียง
ได้มา
ละแวกใกล้เคียงบ้างนะครับ
ครับ ก็คือในช่วงนี้เนี่ยโควิดมันทำให้เกิดการระบาดและบางคนไม่ได้ทำการทำงานนะครับ มันก็เลยต้องให้แบ่งปันแบบตัวเนี้ยนะครับ ให้เขาได้กินได้อิ่ม กับครอบครัวเขาได้มีความสุขนะครับ เพื่อจะมีแรงไว้ทำงานต่อไป เนาะครับผม